สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องก็จะมาหาเรื่องราวข่าวคราวดีๆเอามาฝากบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยทุกวันนะครับก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นี่เองครับอันดับแรกก็มาดูที่ราคาน้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 วันนี้กิโลกรัมละ 51 บาท 80 สตางค์นะครับวันนี้ถือว่าไม่ค่อยดีก็ปรับตัวลดลงไปที่ 50 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับแล้วเราก็ไปดูยางพาราชนิดอื่นนะครับมาที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางก็จะอยู่ที่ 53 บาท 19 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ก็คือยังไม่ปรับเพิ่มและก็ยังไม่ปรับลดเพราะว่ายังคงตัวได้เหมือนเมื่อวานที่ผ่านมานั่นเองครับ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่ 56 บาทต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ก็เหมือนเช่นเดียวกันกับยางชนิด แผ่นดิบนะครับก็คือว่ายังไม่ปรับตัวเพิ่มและก็ยังไม่ปรับตัวลดลงเพราะว่ายังคงตัวเหมือนเมื่อวานที่ผ่านมานะครับและสุดท้ายท้ายสุดก็คือยางก้อนถ้วย DRC 100% ชาวสวนยางพาราถึงจะได้ขายในราคากลางที่ตรงนี้ก็คือ 48 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเช่น ทุกๆชนิดนะครับเพราะว่าไม่ปรับลดและก็ไม่ปรับเพิ่มเพราะว่ายังคงตัวได้เหมือนเมื่อวานที่ผ่านมานั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไปรับชมการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับ